สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Premier League Update นะครับกลับมาพบกันทุกวันเสาร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ข่าวสารวงการฟุตบอล Premier league นะครับในสัปดาห์นี้ก็อย่างที่บอกอย่างที่ทราบกันนะครับเรื่องวิกฤต ไข้ ไวรัสของโคโรนานะครับหรือว่าโควิดเนี่ยมันเริ่มที่จะ ทวีความรุนแรงขึ้นนะครับไปทุกขณะในขณะที่ฟุตบอลลีก ในอังกฤษเนี่ย เริ่มมี ปรากฏการณ์ที่ออกมาหาทางป้องกันกันค่อนข้างที่จะวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะครับล่าสุดเนี่ยทางด้านฟุตบอลอังกฤษเนี่ยก็ ยกกรณีศึกษามาเรื่องการกรณีลดค่าเหนื่อยของผู้เล่นภายในสโมสรของแต่ละสโมสรนะครับก็ แถลงการของ EFL นะครับหรือว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยให้คำแนะนำนะครับแต่ก็เหมือนกับว่าไม่ได้ให้สโมสรเนี่ยต้องปฏิบัติตามนะครับอันนี้เป็นข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่าทางเล็งเห็นว่าทางเมื่อไม่มีแมตช์เตะเนี่ยทางฟุตบอลของสโมสรในฟุตบอลอังกฤษเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะประสบปัญหา ขาดแคลนรายได้ไปจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างที่เรา ทราบกันนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ เคยมีลิเวอร์พูลนะครับออกมาตรการออกมาในการที่จะลดค่าเหนื่อยผู้เล่น นะครับแล้วก็จนแล้วจนรอดเนี่ยก็เจอกระแสต่อต้านไม่ไหวนะครับก็ทำให้ กลับมา ไม่ที่จะกลับมาตัดสินใจที่จะไม่ลดนะครับไม่ลดภาระค่าใช้จ่ายของนักเตะ เหมือนเดิมนะครับก็ ขณะที่อีกหนึ่งสโมสรนะครับก็คือสเปอร์เป็นอีกหนึ่งสโมสรนะครับที่ออกมาใช้มาตรการเดียวกับลิเวอร์พูลนะครับแต่จนแล้วจนรอดนะครับก็ ทนกระแสต่อต้านนะครับจากแฟนบอลแล้วก็ หลายๆฝ่ายไม่ไหวก็ยกเลิกมาตรการในการหั่นค่าเหนื่อยของนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องรอดูติดตามดูนะครับว่าสถานการณ์ของฟุตบอล Premier league เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ เริ่มมีข่าวออกมานะครับเป็นถึงเรียกได้ว่าเป็นโมเดลดีกว่าว่า จะให้ Premier league เนี่ยกลับมาเตะนะครับกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่ง โดยภายใต้สนามปิดนะครับโดยที่เขาทาง FA เลือกไว้ที่สนามเวมบลีย์นะครับในการกลับมา เตะกันนะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าถ้าใช้เวมบลีย์สนามเดียวในการเตะนะครับในการรองรับฟุตบอลอังกฤษในลีกสูงสุดเนี่ยมามีประมาณ20ทีมฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องเฉลี่ยแล้วเนี่ย พูดกันง่ายๆว่า1นัดเนี่ยต้องใช้1แมตช์เนี่ยของแต่ละทีมเนี่ยจะต้องใช้สนามเวมบลีย์ถึง5ครั้งนะครับต่อวันนะ หรือยังไงเนี่ยต้องรอดูว่าสนามเวมบลีย์เนี่ย จะรองรับแมตช์ที่เตะแบบ ถี่ยิบขนาดนี้ได้ไหมนะครับแล้วเขาก็จะบอกว่า FA ก็ออกมาบอกว่า จะให้ทุกทีมเนี่ย มารวมตัวกันซ้อมภายในที่เดียวนั่นก็คือสนามฝึกซ้อมของเซนต์จอร์จนะครับเซนต์จอร์จนี่เป็นสนามฝึกซ้อมของทีมชาติอังกฤษอยู่แล้วนะครับซึ่งมีที่พักรองรับสำหรับนักเตะแล้วก็สตาฟเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ ถ้ามองดูจำนวนเนี่ยน่าจะรองรับได้ประมาณ200กว่าคนนะครับสำหรับ20ทีมผมมองว่ายังน้อยไปนะครับ นักเตะ1ชุด นะครับ ประมาณ20คน ผมให้ตีกลมๆประมาณ20คนแล้วก็รวมถึงผู้จัดการทีมสตาฟโค้ชอีก ก็เฉลี่ยแล้วประมาณทีมหนึ่งน่าจะประมาณอยู่ประมาณ50คน50คนเนี่ยคูณ20ไปเนี่ย มันก็น่าจะเบียดเบียดอยู่นะครับก็ต้องรอดูว่า มันเกินแน่ๆแหละมันไม่200คนผมว่ารองรับไม่พอนะครับสนามฝึกซ้อมก็มีเยอะมีประมาณ10กว่าสนามแต่ก็ ไม่น่าจะพอให้ทุกทีมลงฝึกซ้อมได้อยู่แล้วนะครับก็ มาตรการตรงนี้ต้องรอดูว่าเป็นโมเดลที่คาดการเอาไว้นะครับว่าวางเวมบลีย์ไว้เป็น สนามทำการแข่งขันแล้วก็จะแข่งขันแบบปิด โดยที่จะเปิดให้แค่ถ่ายทอดสดทางทีวีนะครับแต่ถ้าเรามองดูตามสถานการณ์ณตอนนี้นะครับณตอนนี้สถานการณ์ในยุโรปเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยครับว่า มันจะเกิดเกมการแข่งขันได้เนี่ยก็มองว่ายากนะครับมองยากเลยนะครับไม่ได้มองแบบว่าคือพยายามจะมองเป็นพยายามจะมองเป็นกลางแล้ว แต่จากตัวเลขเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า มันจะเกิดการแข่งขันได้เนี่ยลีกเดียวเลยนะที่มองว่าเป็นอันดับแรกๆที่จะกลับมา comeback ได้อย่างที่เคยทราบกันนะครับแล้วณตอนนี้ บรรดาทีมในลีกก็เริ่มกลับมาฝึกซ้อมแล้วนั่นก็คือบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับ มีแนวโน้มว่าจะกลับมาเตะได้เป็นลีกแรกใน5ลีกใหญ่นะครับซึ่ง ถามว่าทำไมเยอรมนีเนี่ยถึงจะกลับมาเตะได้เป็นลีกแรกนะครับ จำนวน new case ของเยอรมันก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ทุกวันเหมือนกันนะครับแต่ ใน5ลีกใหญ่เนี่ยจำนวนผู้รักษาหายจากโควิดเนี่ยเป็นเยอรมันครับที่มีอัตราการรักษาหายได้ดีมากนะครับและเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในขณะนี้นะครับในขณะที่สเปน อังกฤษ อิตาลี รวมไปถึง ฝรั่งเศส อาการหนักครับดูแล้วเนี่ย จากสถานการณ์และก็ความคาดการณ์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยดูแล้วจะกลับมา comeback อีกทีเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ โดยที่ การเยียวยายังคงต้องมีอยู่นะครับแล้วก็ทาง EFL นะครับรวมไปถึง PFA นะครับนี่คือ EFL คือ English Premier League สมาคม English Premier League แล้วก็ PFA เนี่ยเป็นสมาคมฟุตบอลนะครับสมาคมฟุตบอลของอังกฤษเนี่ย ก็พยายามที่จะเห็นพ้องต้องกันนะครับก็พยายามไปช่วยเหลือในทิศทางเดียวกันสำหรับสโมสรและก็นักเตะด้วยนะครับโดยมีข้อเสนอนะครับ ให้เหล่าสโมสรในประเทศอังกฤษเนี่ยหั่นค่าเหนื่อยนักเตะในสังกัดของตัวเองนะครับประมาณ 25% ท่ามกลางภาวะการระบาดของไข้หวัดโควิดอันนี้นะครับเชื้อไวรัสโควิดอันนี้นะครับถามว่าการหักเงินจำนวน 25% นะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้ เพื่อที่จะเอาไปทำอะไรนะครับ ข้อเสนอดังกล่าวครอบคลุมไปถึง ลีกวันและก็ลีกทูนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือ บรรดาลีกที่เป็นลีกอาชีพของฟุตบอลอังกฤษทุกลีกนั่นแหละนะฮะโดยที่กรณีที่นักเตะจะได้รับ โดยกรณีที่นักเตะ ที่รับค่าเหนื่อยต่ำกว่า 2,500 ปอนด์ จะไม่ถูกหักเงินนะครับอันเนี้ยเป็น ข้อเสนอที่ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เสนอขึ้นมานะครับแล้วก็มีการลด และการลดค่าเหนื่อยนักเตะคนใดคนหนึ่งก็ตาม ยอดเงินรายรับที่เหลือจะต้องไม่ต่ำกว่าจำนวนนี้เช่นกันนะฮะนั่นหมายความว่าอะไรตั้งโมเดลไว้ที่ 2,500 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ นักเตะคนไหนที่ รับเงินที่ 2,500 ปอนด์ต่อสัปดาห์จะไม่โดนหักอะไรเลยทั้งสิ้นครับแต่ถ้านักเตะที่รับมากกว่า 2,500 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จะโดนหัก 25% แต่หัก 25% ต้องเหลือ มากกว่า 2,500 ปอนด์ด้วยนะ ถ้ามากกว่า 2,500 ปอนด์ยังเหลือมากกว่า 2,500 ปอนด์ จะโดนหักแต่ถ้า มากกว่า 2,500 แล้วหัก 25% แล้วต่ำกว่า 2,500 ปอนด์ ไม่โดนหักครับอันนี้ไปในทิศทางเดียวกันถามว่า เงินจำนวนนี้จะเอาไปทำอะไรนะครับ ทาง EFL และ PFA ระบุว่าเป็นเพียงคำแนะนำนะครับคือเหมือนกับว่า guideline ให้เป็นโมเดลให้ถามว่าสโมสรจะทำตามหรือไม่ทำตามอันนี้สุดแล้วแต่สโมสรนะครับแต่ข้อกำหนดตรงนี้คือมองว่าน่าจะเป็นโมเดลที่ดีนะครับ ทาง2องค์กรเนี่ยบอกว่า ไม่ใช่คำสั่งให้ต้องปฏิบัติตาม แต่2องค์กรนี้ยังบอกว่าจะตั้งคณะ ทำงานพิเศษขึ้นมานะครับซึ่งมีกัปตันทีมของสโมสรลีกวันลีกทูรวมไปถึงตัวแทนจาก PFA เพื่อมาหารือกันเกี่ยวกับค่าจ้าง ของนักเตะในขั้นต่อไปนะครับนี่คือโมเดลที่สรุปเอามาคร่าวๆก่อนนะครับ ทั้งนี้ในส่วนของ Premier league ยังยึด แนวทางของแต่ละสโมสรต่อไปนะครับในขณะที่ลีกแชมเปี้ยนชิพก็ต้องให้คือจริงๆแล้วเนี่ยทาง FA ของอังกฤษหรือสมาคมฟุตบอลของอังกฤษเนี่ยหลักๆเนี่ยอยากให้ สโมสรเนี่ย เจรจาสู่ขั้นตอนแรกกับทางบรรดานักเตะของในทีมก่อนนะครับว่ามีความเห็นสอดคล้องกันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วโมเดลนี้เป็นโมเดลที่ edit ขึ้นมานะครับเพื่อให้บางสโมสรที่ ไม่ได้มีรายได้เยอะขนาดมากมายขนาดนั้นให้ทำตามได้นะครับก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าแนวทางเพราะตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าการจะ kick off กลับมาเตะได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าพูดกันแบบว่าตรงๆเลยก็ยังยากอยู่นะฮะผมมองว่ายังยากอยู่นะครับทางด้านฟุตบอลอังกฤษนะเดี๋ยวต้องรอดู แนวโน้มความชัดเจนกันต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เห็นมี2สัปดาห์ที่แล้วหรือมีข่าวหลุดออกมาที่ นักเตะของสเปอร์บาง รวมถึงโจเซ่ มูรินโญ่ออกมาซ้อมข้างนอกในสวนสาธารณะเนี่ยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาเหมือนกันนะครับบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้คุณยัง ไม่อยู่บ้านกันหรอคุณยังออกมาซ้อมข้างนอกกันอยู่หรออะไรอย่างเงี้ยนะครับนั้นนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าณตอนนี้สถานการณ์ในอังกฤษเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับมันอยู่ในขั้นที่จะเกือบจะวิกฤตอยู่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่จะรวมนักเตะเนี่ยมาซ้อมเนี่ยยังยากเลยนะครับยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องการแข่งนะครับกำหนดการแข่งสมมุติว่าถ้าสมมุติว่า พรีเมียร์ลีกเนี่ยตั้งใจจะ comeback เดือนพฤษภาคม นะครับนั่นคือหมายถึงว่าเดือนหน้า เดือนนี้ณวันนี้ต้องมีทีมลงซ้อมแล้วนะครับเหมือนบุนเดสลีกาเห็นไหมครับบุนเดสลีกาของเยอรมันเนี่ยจะเป็นโมเดลที่ชัดเจนมากว่า เขากำหนดที่จะให้ทีมกลับมา comeback เตะได้อีกครั้งหนึ่งในเดือนหน้า ฉะนั้นแล้วในเดือนนี้เราจะเห็นว่าทั้ง 18 ทีมในลีก กลับมาลงมาฝึกซ้อมแบบ full option แต่ยังเว้นระยะห่างกันอยู่ได้แล้ว แต่ในขณะที่ของอังกฤษเนี่ยยังไม่ถึงขั้นนั้นเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยโมเดลที่จะเริ่ม comeback เดือนหน้าเนี่ยผมมองว่ายากอยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะไปดูเรื่องอีกหนึ่งสโมสรแล้วกันทางด้าน บอร์นมัธเป็นอีกหนึ่งสโมสรล่าสุดนะครับที่ก่อนหน้านี้ ใช้คำสั่งเลิกจ้างพนักงานไปแล้วชั่วคราวเช่นเดียวกับนิวคาสเซิลอย่างที่เคยรายงานไปนะครับแต่ล่าสุด นะครับ เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ผมบอกว่าทนความกดดัน ของลีกไม่ไหวนะครับกลับลำแล้วกลับลำมาเป็นยกเลิกคำสั่งที่สั่งพักงานบุคลากรภายในสโมสรเรียบร้อยแล้วนะครับตามหลังลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์มาติดๆเลยนี่ขนาดบอร์นมัธยังทนกระแสไม่ไหวนะครับฉะนั้นแล้วผมมองว่ากระแสตอบรับตรงนี้ มันเป็นผลที่สะท้อนอะไรหลายๆอย่างนะครับให้ลีกมันเดินได้บ้างมันเดินไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาอัปเดต ตลาดของ แวดวงฟุตบอลใน พรีเมียร์ลีกกันบ้างว่าณตอนนี้มีอะไรเคลื่อนไหวยังไงต่อไปยังไงบ้างเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ